สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักกับดิฉันพัชรินทร์ทิพย์รงค่ะสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวัน สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งก็เป็นวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะซึ่งในปีนี้นะคะ ก็ตรงกับวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งทางเทศบาลตำบลคึกคักก็ร่วมสืบสานประเพณีการลอยกระทงกันนะคะซึ่งในปีนี้เองเราก็ดำเนินการจัดท่าลอยกระทงไว้ให้กับทุกท่านนะคะที่อนุสรณ์เรือตรวจการ แปดหนึ่งสาม นะคะในเขาหลักของเรานี่เองค่ะซึ่งก็ไม่ได้มีกิจกรรมอื่นใดนะคะแต่เราก็จัดเตรียมนะคะที่ลอยกระทงไว้ให้กับทุกท่านนะคะแล้วยังไงก็คืนนี้นำกระทงสวยๆมาลอยกันด้วยนะคะ ซึ่งถ้าโดยรอบวันนี้นะคะในพื้นที่ของอนุสรณ์เรือตรวจการ แปดหนึ่งสาม นะคะก็จะมีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับจัดงานเปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายนนี้ยังไงก็ฝากมาเที่ยวมาชมกันหลังจากงานลอยกระทงก็จะมีกิจกรรมเปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของเขาหลักอีกครั้งนะคะก็ฝากมาเที่ยวชมในสถานที่แห่งด้วยแห่งนี้กันด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นท่าลอยนะคะสำหรับการลอยกระทงในค่ำคืนนี้ที่ทางเทศบาลตำบลคึกคักได้จัดเตรียมให้กับทุกท่านนะคะซึ่งในปีนี้ทางเทศบาลก็ไม่ได้มีกิจกรรมหรือว่าการประกวดใดๆนะคะก็ มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้กับทุกคนนะคะซึ่งก็สามารถนำกระทงมาละมาลอยกันได้ในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นพื้นที่โดยรอบนะคะซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะนอกจากมาลอยกระทงกันแล้วสามารถมาเยี่ยมชมความสวยงามของอนุสรณ์เรือตรวจการ แปดหนึ่งสาม กันด้วยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักสำหรับวันนี้ดิฉันพัชรินทร์ทิพย์ลงต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ